พัฒนาการของการสถาปนา การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยมีรากฐานมาจากการขยายตัวของชุมชนไทย และการรวบรวมของแคว้นต่างๆ ในลุ่มแม่น้ำปิง ยม น่าน ซึ่งได้รับอิทธิพลจากภายนอก โดยปัจจัยสำคัญคือ ผู้นำที่แข็งแกร่ง อย่างพ่อขุนบางกลางหาว และพ่อขุนผาเมือง ได้ร่วมกันขับไล่อิทธิพลของขอม หรือเขมรออกไปได้สำเร็จ ทำให้สามารถประกาศเอกราช และสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นในปี พ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง โดยมีพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เป็นปฐมกษัตริย์
ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการสถาปนาสุโขทัย ปัจจัยภายใน เช่น ผู้นำที่เข้มแข็ง ความรักอิสรภาพ ทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ปัจจัยภายนอก เช่น การเสื่อมอำนาจของขอม ทำให้สุโขทัยสามารถประกาศอิสรภาพและพัฒนาตนเองเป็นศูนย์กลางอำนาจในที่สุด
ความเจริญรุ่งเรืองของสมัยสุโขทัยปรากฏเด่นชัดโดยสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช โดยมีหลักศิลาจารึกที่หนึ่งสะท้อนถึงการพัฒนาในหลายด้าน เช่น การขยายอาณาจักรอันใหญ่กว้าง และระบบเศรษฐกิจแบบเสรีที่ส่งเสริมการค้าขายทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ และการประดิษฐ์ตัวอักษรไทย การปกครองแบบพ่อปกครองลูก และความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนาและศิลปกรรม รวมถึงการส่งออกเครื่องสังคโลกและผลิตภัณฑ์ทางเกษตร
ความเสื่อมอำนาจของอาณาจักรสุโขทัยเกิดจากปัจจัยภายในหลายประการ เช่น การแย่งชิงอำนาจภายในราชวงศ์ ทำให้เกิดความอ่อนแอทางการเมือง ระบบการปกครองแบบกระจายอำนาจทำให้หัวเมืองต่างๆ แตกแยกเป็นอิสระง่าย ความอ่อนแอทางทหาร และการแข่งขันทางเศรษฐกิจจากรัฐอื่นอย่างอยุธยาและล้านนา ทำให้สุโขทัยสูญเสียอำนาจและสิ้นสุดลงในที่สุด เพราะกษัตริย์รุ่นหลังไม่เข้มแข็ง หัวเมืองแยกตัว เศรษฐกิจค้าขายถดถอย และถูกอยุธยาแผ่อำนาจเข้าครอบครองในที่สุด
ประเพณีสมัยสุโขทัยที่สำคัญคือ งานลอยกระทง เผาเทียน เล่นไฟ ซึ่งเป็นประเพณีการเฉลิมฉลองด้วยการจุดพลุบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และการลอยกระทง นอกจากนี้ยังมีงานตรุษสงกรานต์ ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยที่มีการทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษ และงานวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ รวมถึงงานสักการะพระแม่ย่า ซึ่งเป็นงานประจำปีเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง